สวัสดีครับผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมบ้านราคาประหยัดครับผม หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ครับผมพอดีใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมกันนะครับผมครับเดี๋ยวตามมาเลยครับผม
ครับ โอ้โห แถวๆนี้เป็นสาขาสอง
ใช่ครับผม
สาขาสองที่มีจะประกอบเฉพาะบ้านเหล็กเป็นหลักนะครับ
ใช่ ครับซึ่งหลังนี้ลูกค้าอยู่อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ครับมาออเดอร์ไว้
ครับ
ครับเพราะว่าดูจากรีวิวแล้วค่อนข้างโอเคแล้วเหล็กครับได้มาตรฐานครับก็เลยพี่เขาสั่งไว้ครับหลังนี้ครับ
หลังนี้ราคาแรงไหมครับช่างบอยครับ
หลังนี้ราคาแสนสามหมื่นห้าพัน
บ้านพร้อมห้องน้ำ
ใช่
โอ้โหในราคาประหยัดจริงๆครับหลังนี้
ครับ ครับประหยัดจริงๆครับความกว้างสามคูณห้าเมตร
สามคูณห้าเมตร
ครับผมบันไดห้าขั้น
บันไดห้าขั้นใต้ถุนสูง
เนี่ยแต่ทุนสูงครับผมนี่ลูกค้าจับไว้ในสวน
โอ้โห โอ้โห
ครับ
ครับบ้านหลังนี้
ตรงนี้
อ่ะดูความพิเศษรีวิวความพิเศษให้ลูกค้าชมหน่อยครับบ้านหลังนี้
ครับ หลังนี้จะเป็นบ้านทรงจั่วครับผมบุเป็นพียูโฟมให้
บ้านทรงจัว
เรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นสีเป็นสีตัวใหม่ที่ผม
ครับ
เพิ่ง ออกแบบมาครับเหมือนกับบ้านของหลังของคุณป้าครับสีตัวใหม่
อืม ครับ
ครับเป็นสีน้ำตาลที่สว่างขึ้นแล้วตัดกับสีครีม ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ ครับคานคือถักให้ทีๆอยู่แล้วเนี่ยมองเห็น
ชมได้ไหมครับ
ชมได้ครับไม่ปิดบังครับผม
<laughs> ไม่ปิดบังนะครับ
ครับความหนามิลแปดทั้งหมดครับ
โอ้โห
ครับนี่ไม่มีออนครับผม
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เหล็กต่างระดับกันเลยใช้เหล็กแบบเดียวกันหมดนะครับ
ใช่ครับผมตัวนี้
อือ
ครับ
ไม่มีอ่อนแล้วก็ถี่ๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แบบถี่ครับตัวเนี้ย
ครับส่วนเสาจะเป็นเสาหน้าสี่ครับด้านล่าง ครับมันจะดูสวยหน่อยเพราะว่า
อืม
ความสูงของตัวบ้านสูงขึ้นอ่ะถ้าเสาเล็กๆมันก็ไม่สวย
ครับ
ครับเราต้องใช้เป็นเสาใหญ่ให้ลูกค้าครับตรงนี้อันนี้ผมเสนอให้ลูกค้าเอง
อืม เป็นเสาหน้าสีขึ้นมา
ครับผมจะทำเสาหน้าสีให้ลูกค้าครับหลังนี้ครับ
ครับ หนึ่งแสนสามหมื่น
ห้าพัน
ห้าพัน
ครับผม
แสนสามหมื่นห้าพันชมดูนะครับหลังข้างๆนี่เป็นเท่าไหร่นี่ที่เราเห็นข้างๆ
ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวพามา จ๋า หลังนี้เหรอหลังนี้มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะ
เอามีเลยเหรอ
ครับหลังนี้จะเป็น รุ่นประหยัดแต่มีห้องน้ำ
เท่าไหร่ครับหลังนั้น
หลังนี้รู้สึกว่าจะแปดหมื่นห้า
เฮ้ยแปดหมื่นห้า
ครับมีห้องน้ำในตัวครับเป็นทรงโมเดิร์น
ขออนุญาตชมแสนสามก่อน
อ่าจ้ะ
เดี๋ยวลงมาแน่นอนคันนี้หลังนี้
อ่าครับผม
แปดหมื่นห้ามีห้องน้ำในตัว
ครับหลังนี้จะกว้างสามเมตรครับ
โอ้โห
กว้างสามเมตรตรงนี้ช่างกำลังทำเป็นที่นั่งครับ
ครับ
นี่
อันอันนี้เรามารีวิวก่อนนะครับ
แข็งแรงแน่นอน ครับยังไม่ได้ทำอะไรมากครับหลังนี้
เราสามารถใส่รองเท้าขึ้นมาได้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ
นี่ครับโอ้ผมก็โทษทีครับผมอ่าถอดรองเท้าก่อนครับผม
ผมก็ตามช่างบอย
ลืมลืมครับผม นี่ครับผม
<laughs> โอ้โห
ครับ บานเลื่อนเหมือนเดิม
บานเลื่อน
ครับ
โอ้ยสวยมากเลยครับ สีเป็นสีรุ่นใหม่ด้วย
คือ หลังเนี้ยลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากได้ราคาประหยัดแต่มีห้องน้ำในตัว
ครับ
ผมก็เลยอาออกแบบให้ลูกค้าว่าพี่โอเคไหมครับก็ออกแบบไปก็พี่เขาค่อนข้างโอเคครับผม ตรงนี้
ก็จะประมาณนี้คือข้างหน้านี้ก็จะเป็น พี ยู โฟมให้เดิม
ใช่ครับเป็นทรงจั่ว
เป็นทรงจั่ว
ครับผม ห้องนอนก็จะสามคูณสามนี่
โอ้ห้องนอนจะกว้างขึ้น
ครับห้องนอนสามคูณสาม ครับ
โอ้โห นี่ปิดล็อกกันแบบสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ครับผม
อืมขออนุญาตเข้ามานี้ ตรงนี้มีปูกระเบื้องไหมครับผม
ไม่มีครับตัวนี้จะทาสีให้เหมือนเดิม
อ๋อเป็นเป็นทาสีเหมือนเหมือนบ้านที่ราคาหกหมื่นกว่า
ครับ ใช่
โอ้ตรงนั้น
ทาสีครับผมทาสีให้เหมือนเดิม แล้วตัวพื้นเนี่ย เวลาก่อนทาสีอ่ะผมจะ skim ให้ด้วยนะ skim ตรงรอยต่อครับผม เวลาเรา
skim คือไงครับ skim
คือทำให้มันเนียนนะครับ ครับ ผมจะใส่ใจทุกรายละเอียด
อ๋อ
ครับ ตรงรอยต่อนี่คือมองแทบไม่เห็นรอยต่อเลย
เนี่ยเนี่ยคือแบบนี้เราจะทำให้มันเนียนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ผมจะ skim ให้หมดเลยครับ ตัวรอยต่อครับผม ก็คือไม่ใช่แค่ว่าทำแค่พอได้ขาย
ครับ
ผมก็คือพวกรอยต่อผมจะ skim ให้หมด
ครับ
ครับตรงนี้
ตัวนี้จบระบบไฟด้วยไหมครับ นอกจากห้องน้ำแล้ว
ครับ มีระบบไฟให้
ระบบไฟเป็นระบบไหนครับผม
ครับผม ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นนี่ครับผม
ครับ ขอดูระบบไฟของบ้านหลังหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหน่อยครับ
ครับอาร์ ซี บี โอ
อาร์ ซีพี
ครับ
โอ
นี่กัน
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยแบบนี้
กันดูดกันช็อตในตัว
กันดูดกันช็อตในตัว
ครับผมตัวนี้ครับ
ปลอดภัยให้ลูกค้าทุกหลังสำหรับระบบไฟ
ใช่ครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ให้ใส่เป็นตู้เบเกอร์ให้ครับผม
โอ้
ตัวนี้
ครับ
ครับ ระบบไฟคือเน้นความปลอดภัยให้ครับ
ระบบไฟมีปลั๊กมีอะไรเรียบร้อยทั้งข้างนอกข้างใน
ใช่ครับผม เนี่ยเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกัน
ครับ เพราะว่าหลังนี้ยังยังไม่เสร็จนะครับขออนุญาตช่างโอ้โหห้องน้ำปูกระเบื้องแล้ว
นี่ครับ ครับ ห้องน้ำปูกระเบื้องให้แล้วครับ ผมกระเบื้องเกรด เอ เหมือนเดิมครับ
โอ้โห
เพราะว่าพวกบ้านไซส์ประหยัดเนี่ยคือผมจะบอกลูกค้าว่าพี่ผมจะปูกระเบื้องให้นะ เพราะว่าผมอยากให้มัน ดูเรียบร้อยครับ ผม
ครับ
จะไม่ได้โชว์เป็นผนังให้ครับ ผมเป็นผนังไอ้ซีเมนต์บอร์ดครับไม่ได้โชว์ครับผมจะปูกระเบื้องมาให้เลยครับ
อื ม
มีชักโครกก็ชักโครกมีฝักบัวให้เรียบร้อยครับ ผม
ครับผม
ก็ชักโครกใช้เป็นของกระดาษให้เหมือนเดิม ครับนี้ฉาบฝ้าให้เรียบร้อยครับ
อืม
ผม
โอ้โหมิดชิด
ซึ่งหลังเนี้ยข้างบนเนี่ยเราสามารถเก็บของได้ ด้านบนของห้องน้ำนะ
มีโครงใช่ไหมครับ
ครับมันมีโครงเหล็กอยู่ครับ ผมสามารถวางของวางได้เป็นชั้นวางของได้
อืม โอ้
ครับผมเพราะว่าตอนแรกผมว่าจะปิดปิดทึบไปด้านบน ถามว่าปิดได้ไหมปิดได้
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมมองไว้ว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดช่องโล่งงี้ครับ มันสามารถไปวางกระเป๋าวางของได้ด้านบน ครับ
โอ้กว้างอยู่นะครับช่างบอยครับกว้าง
ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้เราก็จะปิดให้นะไม่ได้ไม่ได้เห็นเห็นโครงเหล็กครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ผมจะบุให้ครับให้มันดูเรียบร้อยหน่อยตรงนี้
อืม
แต่ผนังตรงนี้คือโชว์อยู่แล้ว ครับ แต่ตรงเนี้ยผมจะปิดให้ครับผม
โอ้
ให้มันดูสวยหน่อยครับ
ครับ
นี้
โอ้โห คือ ลูกค้าก็ เข้าใจคิดนะ หลังนี้ร่วมกันกับช่างบอยออกมาได้สวยงาม
ครับ ครับ
คือข้างบนจะไม่มีการตีฝ้าแต่ว่า
บุพีโฟมครับผมหลังนี้
พี ยู โฟม ปั้นเย็นให้
ใช่ครับผม
แล้วก็มิดชิดดูเหมือนไม่มีรอย ไม่มีอะไรให้นกเข้ามานอนได้เลยนะ
ครับ แล้วก็บันไดลงด้านหลัง
อื
หลังนี้ครับค่อนข้างลงตัวคือจะเป็นบ้านไซส์ประหยัดตรงที่ว่าสามารถเข้าห้องน้ำอาบน้ำได้ครับเป็นบ้านในสวนใช่ครับผมก็คือราคาประหยัดเลยครับ
ม แล้วก็ลงครัว หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับ
ถือว่าราคาไม่แพงสำหรับบ้านหลังนี้ที่วัสดุอุปกรณ์ห้องน้ำห้องท่าระบบไฟสมบูรณ์แบบมาก
ใช่ครับผมแต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้ปูกระเบื้องนะครับตรงโครงสร้างจะต้องเปลี่ยนเป็นเหล็กหน้าสี่ทั้งหมด ครับ
ถ้าปูกระเบื้องอาจจะมีราคาเพิ่มเติม
ใช่ครับเพิ่มเติมตรงกระเบื้องแล้วก็เพิ่มเติมตรงโครงสร้างด้านล่างจะต้องเป็นเหล็กหน้าสี่ทั้งหมดเลย
ครับ
ครับเพื่อความมาตรฐาน
อืม
ครับ
ครับตัวนี้ก็ฝากลูกค้าไว้ถ้าเกิดว่ามาคุยกันอยากได้ประมาณนี้
ใช่
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันก็จะได้หลังประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าอยากได้เป็นพวกกระบงกระเบื้องเพิ่มเติมขึ้นราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย
เพิ่มครับผมตาม
ตามโครงสร้างที่มันจะต้องทำให้แน่นหนา
ใช่ครับผมเพราะว่ามันห้ามอ่อนเลยพวกโครงสร้างคือห้ามอ่อนเลย
ครับ จริงๆแล้วถ้าถ้าจะทำกระเบื้องมันไม่ได้ปูแค่กระเบื้องใช่ไหมครับมันต้องโครงสร้างต้องจัดใหม่ทั้งหมด
ครับ ใช่ ใช่ครับโครงสร้างต้องจัดใหม่ครับผมถ้าอยู่ๆไปปูกระเบื้องเลยอ่อนแน่นอน
อ๋อ
ครับผมเพราะว่า
อ๋อ
โครงสร้างพวกนี้ คือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรองรับน้ำหนักได้เยอะขนาดไหนแต่ว่าใน ในคุณภาพตรงนี้ก็คือผมว่ามันโอเคแล้ว
ครับ
ครับเหล็กหนามิลแปดครับผมโครงสร้างด้านล่างใช้เป็นสามคูณนิ้วครึ่งทั้งหมด ครับตัวนี้
โอ้โครงสร้างสวยไอ้หลังนี้สวยมากนะครับ
ครับ
สวยมาก
ครับ
สวยมากจริงครับช่างบอย
นี่ก็คือพวกดังพอดีคือผมจะเน้น เน้นทรงครับเน้นทรง ครับให้สวยๆ
อืม
ครับ
ครับถือว่าเป็นทรงสวยแล้วก็ราคาประหยัด
ใช่ครับผม
เอาไปตั้งไว้นี่คนถามแน่นอน
ครับซึ่งราคาประหยัดผมก็ไม่ได้ลดคุณภาพนะ
ครับ
ครับผมเหมือนเดิม้สีก็เหมือนเดิมครับอุปกรณ์ก็เหมือนเดิม
โอ
ครับผมเพียงแค่ว่าโครงอาจจะเล็กลง
ชัดเจนมาก ครับ
ครับผมโครงอาจจะเล็กลงแล้วก็องค์ประกอบอาจจะน้อยลงครับผมแค่นั้นเองครับ
ครับผม อืม
ตรงนี้
หลังนี้ไม่ธรรมดาถ้าเสร็จเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมารีวิวให้ให้ท่านผู้ชมฟังดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ
แต่สุขภัณฑ์อะไรนี่ติดไปจากเราหรือว่าจะไปติดที่หน้างาน
ติดจากนี้ไปเรียบร้อยครับผม
มีโอกาสได้เห็น
ครับมีโอกาสเห็น
หลังสงกรานต์
ใช่ตรงนี้ผมนัดลูกค้าไว้ประมาณปลายปลายเมษา ครับ
ปลายเมษา
ใช่ปลายเมษา
จังหวัดอะไรนะครับผม
อำเภอตากฟ้า
ตากฟ้า
จังหวัดนครสวรรค์
อุ้ยไกลอยู่นะ
ครับอันนี้ เอฟ ซี ครับอันนี้ไม่ได้ ซื้อออนไลน์
ครับ
ครับคือโทรคุยกันแล้วผมวิดีโอคอลให้พี่เขาดู ครับแล้วก็เขียน
อืม
คือบริการออกมาว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปจัดการให้พวกรากฐานซึ่งรากฐานตรงเนี้ยพี่เขาไม่ได้เทพื้นพี่เขาไม่มีเวลาผมก็เลยสั่งเป็นแผ่นพื้นหนาประมาณสิบเซน
ครับ
กว้างประมาณหกสิบเซนนี่แหละหรือห้าสิบนี่แหละครับผมหนาๆไปวางหนุนก่อน วางหนุนเสร็จก็ เจาะเป็นปุ๊ก ครับ เชื่อมติดกับพื้นให้ลูกค้า จะไม่ได้วางลอยๆ
อ๋อ
ครับ จะเชื่อมให้ทุกหลัง
โอ
ครับผ้ม
ครับไม่ต้องห่วงในเรื่องของลมเริ่มอะไรเนี่ยเรา
ใช่ครับผม
คิดแทนหมดแล้วเราจัด
ใช่ครับผม คือเรา
ในการ save ลูกค้าหมดแล้ว
ใช่ครับผม คือเรากันไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผม
ครับ
จะยึดติดให้ทุกหลัง จะไม่ได้วางเฉยๆครับผม
อืม เอาบ้านอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจมากหลังนี้
นี่ นี่ ครับหลังนี้เป็นทรงโมเดิร์น อันนี้งานสั่ง
ทรงโมเดิร์นงานสั่งเหมือนกันแปดหมื่นห้า
งานสั่ง ครับผม ใช่ครับผม ซึ่งห้องน้ำเนี่ย ผมจะทำต่ำกว่าตัวห้อง
อุ้ยนี่
นี่ครับ
ผมก็ว่าอยู่ว่าเออทำไมมีเหล็กอยู่ตรงนี้
ใช่ ผมจะทำต่ำกว่าตัวห้อง
โอ้นี่คือห้องน้ำจะทำทำไมถึงทำต่ำทำไมถึงไม่ทำเท่ากันล่ะครับผม
ตัวห้องน้ำ ไม่ให้น้ำมันย้อนเข้ามาในห้องนอน
อืม
ครับ เพราะว่าเราต้องปูกระเบื้องอะไรอีกครับผม ถ้าเราปูกระเบื้องเสร็จถ้าเราไปทำพื้นเสมอ
ครับผม
น้ำไหลเข้าในห้องนอน
อ๋อ
ครับ ต้องลด step ลงมานิดนึงครับ
บันไดสามขั้น
บันไดสามขั้นครับ เนี่ย บันไดใหญ่ๆให้ครับ
อย่างใหญ่อย่างหนานะครับบันได
ครับ เต็ม
ขึ้นง่ายโอ้เดินขึ้นแบบง่ายเลย
ครับ ง่ายๆเลยตรงนี้ครับ
มาดูกันครับแปดหมื่นห้ามีอะไรบ้าง
มีระบบไฟอ่าหลังนี้จะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ของช่างบอย
ครับผม
ครับ ก็คือผมจะทาเป็น Fill Coat เนี่ยครับ ตัว Fill Coat
อุ้ยขอดูใกล้ๆหน่อย
ครับ
ยังยังไม่เคยได้รีวิวตรงนี้เลยนะ
นี่ครับ
ฟินโค้ดคืออะไรครับขยายความ
ตัวกันซึมครับผม
ตัวกันซึม
ใช่ครับนี่
ตัวนี้ลงแล้วเหรอครับที่เป็นน้ำนี่ใช่ไหม
ลงแล้วโฮมใช่ครับผมเนี่ยผมลงแล้วเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วมันจะเป็นคล้ายๆเนื้อปูนเลย ครับ
อ๋อ
เนี่ย ผมจะทา Fill Coat แล้วทาอ้อมขึ้นมาประมาณสิบเซน
ครับ
ครับผมทา Fill Coat ก่อนปูกระเบื้อง
ประโยชน์ของฟินโค้ดนี่คือไงบ้างครับผม
คือกันรั่วครับผมกันซึม
กันรั่ว กันซึม
ครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเรา ทำห้องน้ำเนาะถ้าเราใส่ เหมือนเทพื้นอ่ะเราก็ต้องใส่น้ำยากันซึม แต่ตัวนี้มันก็มาช่วยอีกขั้นตอนหนึ่ง
อื
ครับผม
ม
ก็คือผมพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันดีที่สุดอ่ะ
ครับ
ครับถึงเพิ่มต้นทุนหน่อยแต่ผมก็ไม่ได้คิดลูกค้าเพิ่มตรงนี้ครับราคายังเท่าเดิม
สุดยอดมากครับ
ครับ ก็กระป๋องหนึ่งของ ของเชลหรือของอะไรนั้นสักอย่างเลยที่ผมซื้อแต่อันนี้ ไม่ไม่ใช่ของเชลอันนี้เป็นของตาจระเข้
ครับ
ครับตัวนี้ ครับก็เจ็ดแปดร้อยนี่แหละครับ
อืมก็เพิ่มให้
เพิ่ม ครับเพิ่มให้ครับ เพิ่มหลักร้อยไม่เป็นไรครับ ผมบริการให้ลูกค้าไป
ครับ
ครับ
โอ้แต่ห้องน้ำเขาก็ไฮโซเหมือนเดิมนะมี
ให้ส่งเหมือนเดิม
มีการตัดสีตัดอะไรที่
ใช่ครับผม
มัน เล่นสีเหมือนโรงแรมเหมือนเดิมนะครับ
ครับเล่นสีก็คือจะไม่ได้ให้พื้นๆครับเพราะว่าห้องน้ำผมจะเน้นปูกระเบื้องให้ไปเลย
โอ้
ครับจะไม่ได้ว่ามาโชว์เป็นผนังตรงนี้
ครับ
แล้วทาสีให้ลูกค้าผมไม่ได้ทำอย่างนั้น ครับ ผมจะโชว์เป็นตรงนี้ให้ลูกค้าไปเลย
อืม
ครับปูกระเบื้อง
ครับผม
เพราะว่าการทำความสะอาดอะไรมันจะง่าย ครับตรงนี้เวลานั้นอ่ะ น้ำก็จะลงไหลลงไปมุมเดียว
ครับ
ครับ ตรงเนี้ยครับ จะเน้นให้ ผมก็เลยว่า วันก่อนลูกค้ามาถามผมว่าทำไมเพิ่มห้องน้ำทำไมแพงจัง
ครับ
ผมพามาดูห้องน้ำผมอ๋อ ลูกค้าว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออมันก็ไฮโซตั้งแต่ห้องน้ำแล้วก็การปักเหล็กการ
ใช่ครับผม
อ่าระยะเวลาในการทำเนาะมันก็จะเยอะมากขึ้น
ใช่ครับผมปูกระเบื้องให้เรียบร้อยตรงนี้
นานมากขึ้น อู้เหล็กแบบทีๆเลยสำหรับแปดหมื่นห้าพัน
ครับผม
หลังนี้มี อ่าจุดหมายปลายทางที่จังหวัดไหนครับผม
หลังนี้รับสุรินทร์
โอ้ยบ้านเราใกล้ๆเนี่ย
ใช่ครับสุรินทร์ครับ อันนี้อำเภอ
จากบุรีรัมย์ไปสุรินทร์
อำเภอขวาวศรีนครินทร์ ครับจังหวัดสุรินทร์ครับผม หลังนี้
โอ้โห ช่างบอยได้รู้จากทั่วประเทศเลยครับ
ครับ ใช่ครับส่วนพื้น
ได้รู้จากอำเภอทั่วประเทศ
ครับพื้นก็ผมก็ skim ให้เหมือนเดิม
อ๋อตัวตัวนี้ก็คือ
ครับ
ขยายความอีกครั้งหนึ่งเผื่อลูกค้าลืมก็คือการทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ก็คือเนี่ย ผมจะตรงรอยต่ออะครับผมจะ
ครับ
skim ให้เนียนเลย
ครับ
ครับ เหมือน skim ผนังอะ
อื
ครับผนังปูนนะครับผมครับผมจะ skim ให้หมดครับก็จะใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม
ม ครับผม ครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ
รับรองครับ เนี่ยมันมันต้องเจาะลึกครับผม มันต้องเจาะลึกในเนื้องานว่าช่างเขาทำอะไรให้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ ผมไม่ได้ทำแค่เพราะว่าได้ขายให้ลูกค้า คือผมจะเน้นตรงนี้มากกว่า ครับผมเน้นคุณภาพให้ลูกค้าไปเลยครับ
ครับ
รายละเอียดน้อยบางทีเนาะเราทำไปครับ มันดูสวย
ครับ
ครับผมคนเราอ่ะ บางทีลูกค้าไม่ได้ซื้อแค่หลังเดียว ครับ อาจจะใช้ไปอุ้ยทำไมช่างคนนี้ ครับทำสวยจังดูเรียบร้อยจัง ก็ไปบอกต่อ อย่างเงี้ยครับผม ผมไม่ได้มองแค่ว่าหลังเดียวสองหลัง ครับ ก็คือผมทำคือผมเต็มที่ทุกหลังให้ลูกค้า
อืม ครับ
ครับ ผมไม่ได้เน้นแค่ว่าขายได้อะไรได้ ครับ เน้นต้องเน้นคุณภาพให้ลูกค้าด้วย ครับผมอันนี้
สุดยอดจริงๆครับแต่ละหลังนี่ไม่ธรรมดา
ครับ
และหลังที่ราคาประหยัดแปดหมื่นเนี่ย นะครับแปดหมื่นห้าเนี่ย ถ้าคนที่อยากมีบ้านอยากหลังจากกลับมาทำงานแล้วแล้วอยากมีบ้านส่วนตัวเนาะ
ครับ หลังเล็กๆไว้ในสวนเพราะตอนนี้ส่วนใหญ่อะจะเป็นสวนยาง
ผมก็ถือว่ามันคุ้มมากอืม ครับ
หัวไร่ไปนาครับตอนนี้เยอะมากเลยครับ
ครับ
แต่ผมให้ตอนนี้อันดับหนึ่งเลย สวนยาง
ครับ
เยอะมากที่ผมไปส่ง ครับเพราะทางอีสานเราน่ะ
อืม
ทำสวนยางกันเยอะครับผมเนี่ยแถวสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยสวนยางเยอะมาก
ครับ ครับ
ก็ศรีสะเกษครับ เนี่ยสามจังหวัดเนี่ยครับส่งบ่อยมาก
อยากได้จังเลยหลังนี้
ตรงนี้ ครับน่ารัก
เอ้ยครับหลังนี้สวยมากๆในราคาแค่แปดหมื่นห้ามีห้องน้ำในตัวระบบไฟการดูดการช็อต
ครับ นี่ ครับ
พี ยู โฟมแล้วก็มี
อ๋อ หลังนี้จะเป็นจะเป็นตัวเบรกเกอร์เฉยๆครับผมเป็นเบรกเกอร์ตัวตัด
เป็นเบเกอร์ อ๋ออ่าการดูดการช็อตจะเป็นหลังนู้น
ครับเวลาช็อต จะเป็นหลังโน้นครับผมครับหลังโน้น
หลังนี้จะเป็นเบเกอร์
ใช่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัวกันดูดกันช็อตอ่าเดี๋ยวผมจัดให้ได้
ก็จัดให้ไม่ได้เหมือนเดิม
ครับผมก็เพิ่มแค่ค่าตู้ตู้ไป
โอ
ครับผมครั้บ อืม
สุดยอดมากนะครับเป็นการรีวิวที่ครบเครื่อง
ตรงนี้ ครับ
บ้านยังไม่เสร็จแต่เรารีวิวและจินตนาการไปแล้วว่ามันสวยแล้วตอนนี้
ครับ
ถ้ามาตอนเสร็จจะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว
แต่ถ้าหลังเนี้ยถ้าจะให้สวยไปว่าเต็มเต็มเต็มสูบเลยอะ ตรงนี้จะต้องมีหน้าต่างด้วยมันถึงจะสวย
อ๋อ
ครับผมคือถ้าสมมติว่าเราถ่ายด้านนู้นอ่ะมันจะเห็นหน้าต่างมันจะดูสวยกว่านี้อีก
ครับ
ครับผมเพราะตรงนี้ด้านนี้จะเป็นทึบ ครับผมครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการจัดให้ได้
อื ม จัดให้ได้นะครับ
ครับผมตรงนี้
โอ้โห หลังนี้สวย สวย สวย สวยทุกหลังเนี่ยสองหลังแล้วก็เป็นราคาประหยัดตอบโจทย์ ลูกค้าในในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ด้วย แล้วก็ได้บ้านที่ราคาคุณภาพดี
ครับ
แต่ว่าราคาไม่แพง
ครับผม
นะครับ ไปใช้ตั้งแต่หกหมื่นเจ็ดหมื่นมีหมดเนาะ
คือเน้นเน้นงานคุณภาพ ใช่ครับรายละเอียดมันเยอะครับผมในการทำครับค่อนข้างจะใส่ใจให้ลูกค้า
นะครับ มาคุยได้นะครับ
ครับผมครับ
หรือว่าใครอยากเห็นตอนที่บ้านหลังเสร็จอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ ก็ติด อ่าดูผ่านช่อง YouTube ของช่างบอยบ้านน็อคดาวน์จะได้เห็นบรรยากาศตอนส่งและก็ตอนเสร็จแล้วทุกๆหลังว่า อ่ามันอาจจะเหมาะสมกับบ้านเรายังไงบ้างนะครับ จะได้มีแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อบ้านนะครับ อ่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็สองหลังนี้ก็ขอจบการรีวิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณช่างบอยมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ